ค่ะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดกับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนะคะ จนเป็นเหตุสลดในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะ อุทาหรณ์ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ลื่นล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต แล้วกว่าจะพบนะคะ ก็ผ่านไปเป็นสัปดาห์ค่ะ ชาวบ้านได้กลิ่นจึงแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะ ร้อยตำรวจเอกพรชัยชูนวลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเบตงค่ะ ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ชุดยุงทองว่ามีผู้เสียชีวิตที่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด ภักดีดำรง เขตเทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลา จึงรุดเข้าไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจโทบุญยฤทธิ์วิภูพงษ์ไพศาลนะคะ สารวัตรป้องกันปราบปราม แพทย์พยาบาลและกู้ชีพกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานที่เกิดเหตุค่ะ ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่บริเวณสามแยกทางขึ้นวัดกวนอิมเบตง ที่บริเวณหน้าห้องน้ำหลังบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พบศพนายสนิทสุคนธรสิริพรอายุ แปดสิบห้า ปีนอนเสียชีวิตค่ะ ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำการจุดธูปจำนวนมากเพื่อดับกลิ่น แล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแพทย์พยาบาลเข้าไปตรวจสอบ คาดว่าคงเสียชีวิตมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตต้องให้แพทย์ชันสูตรตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นคาดว่าน่าจะลื่นล้มค่ะ ส่วนชาวบ้านเองนะคะ บอกว่าชาวบ้านใกล้เคียงค่ะ เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเคยเป็นช่างซ่อมนาฬิกาพักอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว ญาติญาติอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ไม่เห็นออกจากบ้านมาหลายวัน แล้วชาวบ้านหลายคนก็เริ่มได้กลิ่นออกมาจากภายในตัวบ้าน จึงได้โทรศัพท์แจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ พร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถาน เคลื่อนย้ายร่างไปฝากที่โรงพยาบาลเบตงเพื่อทำการชันสูตรถึงการเสียชีวิตต่อไปค่ะ